เริ่มเลยก่อนหน้านี้นะคะมีการรายงานว่าน้องลิซ่าของเราจะมาเป็น guest สุดพิเศษนะคะในการออกแบบเสื้อผ้าคอลเลกชันของทางแบรนด์ Kith นั่นเองนะคะแล้วก็ล่าสุดค่ะมีการเปิดเผยออกมาจาก Kith Women นะคะและค่ายลาวของเราก็ไป repost ต่างๆออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเป็น Lisa for Kith Women นั่นเองนะมาเร็วจ้า teaser ขายของก็มาซึ่งทิวทัศน์นะคะที่มีการถ่ายเนี่ยเป็น teaser ออกมาค่ะก็จะเป็นเหมือนกับอยู่กลางทะเลทรายอะไรแบบนี้เพื่อนๆแล้วก็มีการเผยให้เห็นดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้แล้วก็เป็นทะเลนะคะทะเลก็จะมี moment แบบว่าขับรถนะอ่าแล้วก็จะเป็นถ่ายให้เห็นบรรยากาศตึกนะคะซึ่งคาดว่าน่าจะเป็น teaser โฆษณาแบบว่าสำหรับตัวน้องลิซ่าไปถ่ายเลยนะคิดว่านะคะแล้วก็รอวันปล่อยนั่นเองนะซึ่งล่าสุดเนี่ยเขาก็มีการอัปเดตคลิปนี้นะคะพร้อมทั้งก็บอกว่าลิซ่าสำหรับ Kith Women นะคะฤดูใบไม้ผลิสองพันยี่สิบหกแคมเปญจะเปิดตัวในวันจันทร์ที่สิบหกกุมภาพันธ์เวลา เก้า เอ เอ็ม อี ที โอ้โหแล้วก็ทางแบรนด์ Kith นะคะล่าสุดก็มีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ค่ะทุกคนจะสังเกตว่ามันเป็นฟอนต์ตัวเดียวกันที่น้องลิซ่ามาลงรูปภาพ spoil ก่อนหน้านี้นะที่มีการถ่ายหน้ากระจกมานะคะแปลว่าฟอนต์อันนี้คือพร้อมขายแล้วจ้าก็คือเสิร์ฟเพื่อลิซ่าเลยนะคะเนี่ยรอบนี้ไม่ได้เป็นแค่นางแบบหรือว่า brand am นะคะแต่ว่าร่วมออกแบบกันเลยทีเดียวค่ะดีไซเนอร์ลิซ่าของเรานอกจากนี้เป็นคลิปเดนทิสเต้ที่น้องลิซ่าส่งทักทายพี่ๆตอนที่เขามีงานเปิดตัว Ambassador ปีที่สี่เนี่ยค่ะก็คือมีโลโก้ Kith นะคะน่าจะเป็นหนึ่งในคอลเลกชันที่น้องลิซ่าออกแบบใช่หรือไม่เรียกได้ว่างานมารัวๆเลยนะคะทุกคนอย่างไรก็รอติดตามเดี๋ยวให้แอดทราบวันเวลาไทยน่าจะนำมาเมาส์มอยแต่เขาอ่ะบอกว่าตรงกับวันที่สิบหกค่ะ เก้า เอ เอ็ม อี ที นั่นเองนะอย่างไรก็ฝาก engage ให้กับน้องลิซ่าของเราด้วยนะคะทุกคนแม่ค้าจะมาขายของแล้วจ้าคาดว่าน่าจะมี ad บีอะไรนะคะที่แบบว่านอกจากจะเป็นดีไซเนอร์แล้วนะคะน่าใส่เองหรือเปล่าต้องรอติดตามเลยตื่นเต้นสุดๆเลยค่ะเหนือสิ่งอื่นใดนะคะก็คือเตรียมตังเอาไว้ได้เลยพร้อมกับรอกดกันพร้อมกันนะคะเดี๋ยวถ้าทราบเวลาไทยที่ชัดเจนจะนำมาเมาส์มอยเป็นการต่อไปค่ะล่าสุดใกล้แล้วค่ะสำหรับ Kith นะคะ coming soon จ้า